สวัสดีครับ ผมครูบอยพบกับ สาม นาทีมีคำตอบซีรีส์แรกนะในเรื่องของ สามสิบเอ็ด เคล็ดลับจากศูนย์เป็นแสนไลค์นะตามสัญญา เคล็ดลับแรกเนี่ยนะสำหรับคนที่จะสร้าง แฟนเพจหรือ Facebook Page นะสิ่งแรกที่คุณจะต้องคำนึงถึงคืออะไรรู้ไหมนะ คือการตั้งเป้าหมายนะคุณต้องคิดไว้เลยว่า คุณ ทำเพจทำ Facebook Page ขึ้นมาทำไมนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะฉันทำเพจขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะขายของนะโอเคนะมันก็คือเหตุผลหนึ่งแต่คุณต้องเอ่อคิดให้ลึกอีกนิดนึงคุณขายของอะไรนะคุณขายไปทำไมคุณขายแบบไหนถูกไหมฮะเช่นสมมุติว่าครูบอยอยากทำเพจท่องเที่ยวแล้วกันนะเพจท่องเที่ยวเนี่ยที่ครูบอยทำปัจจุบัน เจ็ดแสนไลค์เนี่ยคนมาไลค์เองหรือออร์แกนิกไลค์เนี่ยนะ เป้าหมายแต่เดิมเนี่ย ครูบอยอยากให้เพจนี้ครูบอยอยาก เสนอนะรูปภาพแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะ เพื่อให้ คนทั้งโลกนะคนทั้งโลกจริงๆก็คือประเทศไทยนะคนไทยนะฮะได้ เห็นภาพสวยๆงามๆเวลาครูบอยไปเที่ยวนะนั้น ครูบอยเลยทำเพจที่ชื่อไปเที่ยวกันขึ้นมานะไปเที่ยวกัน Go Thai Together นะครูบอยทำเพจนี้มาเพื่อนะฟังนะฮะเพื่อให้คนได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยว ใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะให้คนได้ รู้ว่ามีโปรโมชั่นใหม่ๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่พัก สายการตั๋วเครื่องบินหรือว่าโรงแรมใหม่ๆที่พักใหม่ๆนะ ครูบอยทำเพื่อสิ่งนี้นะ และของคุณล่ะนะทำเพจเพื่ออะไรบางคนอาจจะทำเพื่อขายสินค้านะขายของขาย กระเป๋าอะไรก็แล้วแต่ขายครีมนะบางคนอาจจะทำแค่เพื่อให้รู้จักตัวตนเพื่อให้ รู้ว่าเราเก่งเรื่องอะไรอย่างครูบอยมีเพจปัจจุบันก็คือที่เห็นอยู่ก็คือ KruboyTheDigitalExpert นะฮะต้องการที่จะให้ความรู้ ด้านการค้า ออนไลน์นะในแขนงที่ครูบอยเชี่ยวชาญเห็นไหมฮะคุณต้องมีเป้าหมายเป้าหมายมีอะไรได้บ้างคุณอาจจะขายของคุณอาจจะต้องการสร้างแบรนด์อะไรคือสร้างแบรนด์ก็คือให้คนรับรู้ว่าคุณมีตัวตนนะสร้างแบรนด์อาจจะสร้างแบรนด์ให้สินค้าก็ได้สร้างแบรนด์ให้ตัวตนคุณก็ได้หรือ คุณทำเพื่อการกุศล ทำเพื่อให้คนได้สิ่งที่ดีๆนะท้ายสุดคุณอาจจะทำเพื่ออะไรวะเขาเรียก เขาเรียก fundraiser ฮะคือต้องการระดมทุนนะอันนี้อาจจะเป็นเป้าหมายหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณระดมทุนเพื่อเข้าสมาคมอะไรทำนองนี้นะเพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งเป้าหมายเลยว่าคุณทำเพจเพื่ออะไรนะครับสำหรับวันนี้นะคลิปแรก สามสิบเอ็ด เคล็ดลับจากศูนย์เป็นแสนไลค์นะคุณไปตั้งเป้าหมายมาเลยว่าเพจของคุณต้องการให้คนรับรู้ว่าคุณเป็นคุณทำเพจเพื่ออะไรนะครับไว้พบกับคลิปที่สองในวันถัดไปโอเคครับสวัสดีครับ